มาอยู่ริมคลองอะไรอย่างเงี้ยไปไหน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ดอยช่อนเปล่าช่อนหรือกระสูบกระสูบจริงเหรอนี่โอ้โหกองหลังทำผลงานอย่างเดียวเลยจ้า
เฮ้ย
ระวังหมวกระวังหมวกระวังหมวกมับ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  ไปแล้วหมวกเร็ว สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เอ อวันนี้เด็กตกปลามาสองคนนะครับแล้วก็คนแก่อีกหนึ่งคนนะครับนี่อยู่นี้นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก่อนหน้านี้เราตกปลาดุกตกปลาหน้าดินวันนี้เราจะตีเหยื่อปลอมนะครับตีเหยื่อปลอมไม่ได้เหมือนที่เราตกปลาช่อนกันนะวันวันนี้เราจะลดขนาดลงมาวันนี้เกมที่เราเอ่อจะเล่นเนี่ยเขาเรียกว่าตี ยู แอล ยู แอล ย่อมาจาก Ultra Light นะครับคือเป็นเกมขนาดเล็กเพื่อลดขนาดอุปกรณ์ลงมาที่จะตกปลาที่มันขนาดเล็กแต่สนุก
ค่ะ
นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ
โอเค
วันนี้ตื่นเต้นแทนเด็กๆเลยเพราะว่าตัวลุงเองเนี่ยก็ ก็
ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่ไม่เคยเลยดีกว่ากับการ
เด็กก็ไม่เคย
หนูไม่เคย
ใช่ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ลองหาผลงานกัน เอฟ ซี วันนี้ก็อุปกรณ์ที่เด็กๆใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะยืมทั้งหมดเลยยืมยืมลุงยืมไตนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเราเข้าหมายกันไตไป
ไม่ต้องถึงก็ได้
อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับไตบอกว่าเนี่ยครับเราจะหาตีตามนี้นะ
อุ้ยมันเบาจัง
ล้วงเข้าไป โอ้โหแว็บแรกครับน้องหมิวบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเบาจังอันนี้แหละครับเกม ยู แอล ไม้แรกของเด็กๆ
มันมันต้องทำยังไงก่อน
ไต่บัวสไตล์การตกปลาแนวนี้นี่คล้ายๆกับคาวบอยครับ เหมือนขี่ม้าอยู่แล้วก็เราก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ ตีล้วงเข้าไป ตีแบบผ่านๆใช่ไหมไต่
สีที่ตลิ่ง
ตีให้ถึงตลิ่ง อ่ามันตามมาด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเนี่ยกระดิกหางตาม
ตกใจก็เลยนึกว่าปลาตาย
อ๋อ
เฮ้ยตามตามนั่นเอง
ไปเสือเฮ้ยโดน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 
ปั๊มนี่ไง <laughs> ปลาเสือโฉบโฉบเป็นโดน <laughs> อันนี้เสือพ่นน้ำใช่ไหมไต่
ใช่ครับ
อ่านี่ครับประเดิมแต้มแรกครับเสือพ่นน้ำครับ
ได้เอ้ยได้ก่อนเด็กๆด้วย
มาเป็นตากล้องมั่งมา
ได้นะ
ได้นะ <laughs> โอเคปลาเสือนี่เราตกปล่อยอยู่แล้วเราไม่กิน
เอ้ยเอ้ย
ได้แล้วนะ
ไต่ไต่ว่ากระสูบมันจะยากไหมวันนี้อ่ะ
กระสูบอ่ะ
อืม
มันยากมีตรงอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ผักตก
โอ้
เนี่ยตามปากท่ออย่างเงี้ยปากท่ออย่างเงี้ยน่าโดนนะเนี่ยปากช่องอย่างเงี้ยน้ำได้ไหล
ผักตกมันเข้ามา น่ะอยู่ข้างๆเนี่ยกระสูบเนี่ย
อุ้ย
อ่าแดนตีวิ่งนู้นเออนู่นน่ะ ปากคลองเออนั่นแหละกระสูบ
คาวบอยวันนี้มีสามคนครับอยู่บนม้าตัวเดียวนี่ไงไหนอะกัดแดนเหรอได้ป่ะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไต่เขาบอกว่าปกติเนี่ยหัวเรือเนี่ย จะจะได้เปรียบนะ หัวเรือทำไมเงียบจังเลย
ยังติดอยู่เลย
ได้ใส่ตัวเบ็ดหรือเปล่านี่น้องแดนครับปลาเสือครับ ติ้งเด้งคนละหนึ่งแต้มนะครับ หัวเรือยังไงอ้าวหลับแล้วเฮ้ย
แป๊บนึงติด
อะไรนะ
ติด
ติดอะไร <laughs> เสือครับปลารับแขกปลารับแขก
ทำไมพี่หมู ทำไมพี่หมูไม่โดน
ตึ้งดึงเสือพ่นน้ำครับ
ทำไมหมิวไม่โดนก็ว่า
นี่ครับวิถีชาวบ้านครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ดักตะข่ายก็มีครับ เหมือนแม่น้ำแถวบ้านเรา หึ
จะดู
ชะโด
จะดูติด
<laughs> วอน วอนเสียเหยื่อ
หัวคันผัก
คนนี้นี่เห็นชะโดไม่ได้ครับมันเขาเรียกว่าสัญชาตญาณนะครับแต่หารู้ไหมถ้าโดนขึ้นมาก็ไม่ไม่รู้จะไปหาซื้อเหยื่อที่ไหนละ หัวเรือบอกว่า เสือไม่เอาครับวันนี้เขาจะคัดไซส์ตัวเดียวแบบเท่ๆใช่ไหมหมิว
อยากได้อยู่
เสือก็อยากได้ใช่ไหม
คือจะจะจะปลาเสือมันอยู่นะ
ดอยช่อนเปล่าช่อนหรือกระสูบกระสูบจริงเหรอนี่โอ้โหกองหลังทำผลงานอย่างเดียวเลยจ้า
เฮ้ย
<laughs> อ่ะลำบากแล้ว
อุ้ยอุ้ยหวานเจี๊ยบ อืมอาการเป็นไงไหน มันไหมจ๊ะ
มันหมามันหมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันตัวอะไรแล้ว
เอาละครับไม่ใช่เสือแน่นอนครับไม่ใช่เสือพ่นน้ำแน่นอนครับวันนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ป่ะอยู่ นะครับ ความหวังครับความหวังตอนนี้
ของหวังอยู่บ้านแล้ว
โอ้ย
เออ
เฮ้ย โอ้โห
บิว
ตอนนี้เราเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นกระสูบใช่ไหม
ช้อนตกก่อน เออครับ
สุดยอดเอาละครับวันนี้เด็กตกปลาไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ
เหมือนที่แดนได้ปะ
นี่ใช่ใช่
อือหือนี่กองหลังนะครับเนี่ย
ใช่ ปลาเล็กให้เด็กเขาตกไป
โอ้ยเราเอาเอาแต่ไซส์สวยๆใช่ไหม
เออเราจะได้สวย โอเคครับเดี๋ยวหากันต่อ
อุ้ย อุ้ยแล้ววันนี้เด็กมาหรือเปล่า
ยังว่าอยู่เห็นเงียบๆนะ
ได้น่ะ
เครียดเลย
ข้างข้างหน้ามีใครอยู่ไหม
โอเคโอเคตามต่อ
เอาเอา มาอยู่ริมคลองอะไรอย่างเงี้ยไปไหน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใช่ใช่เขาบอกใช่อะไรเงี้ยคุยกันอยู่ เฮ้ยโดน
เฮ้ยน้องแดน
โดนอะไรเนี่ย
เสือเสือใหญ่เสือใหญ่
เสือใหญ่เสือใหญ่
ใช่เหรอ
ทั้งสองตัว
เฮ้ยตามมากัดกันเอง
อุ้ย กองกลางกองหลังสุดยอดนะวันนี้
ไม่
มีมีอะไรจะบอกกองหน้าไหมครับ
คือแบบ ปลาตัวแค่นี้ตกไม่ได้
โอ้มี เอฟ ซี เด็กๆนะครับมาเล่นน้ำแล้วก็ตะโกนนะครับยินดีต้อนรับเด็กตกปลาเขาอ่ะ
ไปไหนอ่ะนี่
ไป
<laughs> ไม่ได้อยู่ที่เหยื่อนะ
อ่ะ มิว มีให้เลือกเลย
อันนี้จะบอกว่าอยู่ที่คนละ
ใช่
นะ
ชอบตัวไหนเลือกเอาเลย
อุ๊ยน้องเงียบเลยน้องเครียดจริงแล้วแหละ
น้องเสืออีกแล้ว
สือสิบเอ็ดตัว
เสือเล็กด้วยนะ
อืม อืม
เฮ้ยหมิวโดนหมิวโดน
เอ้ย มานิ่ง
แต่ยิงใหญ่เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยน้องสู้ด้วยน้องสู้ด้วยครับโดนแล้วครับผมเอาหลุด
อ้าว
ตัวเสือ
ๆนะ
ห่างส้ม
อ๋อ
ถังแดงกระแห่เหรอ
ไอ้กระแห อ๋อหมิวหมิวไม่เอาปลาเสือนี่เองเนาะนี่น้องโดนอีกแล้ว
ไปโดนอีกแล้วนี่ไงกระแหนี่กระแห
น้องหมวกเหลือง
ส้มมาเลย เอ้ย
เฮ้ยกระแหนี่เอาเอาเนาะ
เพียนเพียนเพียนท้อง
กระแหหรือ
แห่ตัวเป็นโล
หรือหรืออะไรฮะเนี่ย
นี่ตะเพียนตะเพียน
อันนี้ตะเพียนทอง
ตะเพียน
อ๋อตะเพียนทอง ตะเพียนทองก็กัดเหยื่อปลอมนะครับ
โอ้สวยสวยสีมันสวยมาก
อืมเห็นเหยื่อแล้วจะเข้ามากัด
สีสวยมากอ่ะ ไอ้ยยยย
โอเค อ่ะ หมายนี้เด็ดครับเมื่อกี้เข้าหมายเมื่อกี้นะครับก็ มีโฉบหลายตัวเลยนะครับ ไต่บอกว่าตรงนี้มีอะไรค้นหานะครับขอวนอีกรอบนึงจัดไปครับ
ลูกค้าตีตีครึ่งวัน
ครับ
จะแห่ประมาณ
ดำเล็กกว่า
โดนเอาทุกคนปรบมือน้องโดนแล้วจ้า
โดน
เบรกเปิดอีกได้ไหมเปิดแล้วเปิดเบรก
ไม่ไปนี่
เปิดเบรกไว้หน่อย
เฮ้ยกระแห น้องรอกระแหนี่เอง
อย่ายกอย่างนั้น
อย่าโยกขันหัก
เฮ้ย ตะเพียนทองผิดผิดผิด
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเทอะ
สาย
ไม่โดนเหรอ
สวายเหรอ
เออมันขึ้นมา
อืม ตุ่ม
มันรู้ดี
อืม
เหยื่อไม่มีกลิ่น
นี่น้องรอดละจ้า อ่ะรอดแล้วมาเป็นตากล้องเร็ว ไม่เอา
เอาใส่ไว้ไหน
โดนโดนโดนโอ้ยน้องจับจุดได้แล้วอุ้ยสองคนติดสองคนติด
โดนแล้วโดนแล้ว เอาโดนโดนโดนติดยัง
โอ้ยเสือดันดันโดนเสือแต่หมิวโดนอะไร
เสือเหมือนกัน
เฮ้ยมุดมุดดีจังเลย
ผมอยู่ก็เสือ
มุดดีจังเลย
เสือใหญ่
โอ้ยเสือเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันครับ
ใหญ่ เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับงามไส้
เรียบร้อย เรียบร้อยที่ช้อนอยู่ไหน
เสือทั้งคู่
ก็เลยทั้งคู่เลย
โอ
ปล่อยเปิด้เปิดประตูเลยตีประตูเปิดปล่อยสายปล่อยสาย
ยนี่ครับ เขามาเป็นคู่ครับ
ไปสายที่เหมียวอ่ะ
เป็นไงนะตั้มเหยื่อ รอดไหมล่ะ
เหยื่อไหน
เหยื่อที่ให้หมิวไปไง
อ๋อเออ แสดงว่ามันอยู่ที่เหยื่อใช่ไหม มันไม่ได้อยู่ที่คนเหรอ เหมียวโชว์ปลาสินี่วันนี้ได้เท่าไหร่สองตัวแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเครอดนะ ก็โอเคคลิปคลิปนี้นะครับก็เออเราแค่นี้ก่อนนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับเจ้าพระยานี่มีเกมอะไรสนุกสนุกให้เล่นเยอะเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายต่ออีกเทปนึงนะครับดูว่าช่วงเอ่อ
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยเราจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่าได้ปลาแปลกๆหรือยังไงนะครับแต่เชื่อเลยว่ามันต้องมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะนะครับใครอยากรู้ว่า คลิปหน้าน้องหมิวจะหมาหรือเปล่าเพราะว่ากว่าหมิวจะได้ตัวแรกอ่ะนานเลยนะ
คลิป คลิปนี้หนูจับจับจุดได้แล้วคอยดูคลิปห้น้านะ
เอ
คลิปแรกจะร้องไห้จะร้องไห้อยู่แล้วอ่ะ
ย จะร้องไห้จริงจะร้องไห้จริง
ถ้าผมไม่ให้เหยื่อถ้าผมไม่ให้เหยื่อไปไม่ได้ปลาหรอกบอก
น้องน้องแบบตาแดงเลย
ก็ดูคำพูดดิ
โอเคโอเคปล่อยปล่อยอ่านี่ครับวันนี้เราอ้าว
อ้าว
อยู่อยู่นี่น้องน้องแบบแกล้งเล่นนี่โอเค
เอาไอ้นี่ก่อนดิเอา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 แยกน้ำก่อน
เออแข็งแรง โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับยังอยู่หมายเดิมยังมีเวลาครับวันนี้เนี่ยเนี่ยมันมันมันมีเนี่ยมันมีเนี่ยอะไรไม่รู้อะขึ้นน้ำใหญ่ๆเลยไม่แน่เราอาจจะเจอเทโพหรืออะไรกระสูบใหญ่ กระสูบใหญ่ที่ไตแบบเคยพาลูกค้ามาเนี่ยก็ไซส์สามโลอย่างเงี้ยก็มีนะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม